คุณหมูจะไปไหนคะ ฮะ ไปไหนลูก จะไปไหนลูก หมูว่าง จะไปไหนอ่ะอยากกิน อยากกิน บ่แม่นแนวกินไม่ตายอึดตายอยากเบิ่งดู ดอกไม้เหรอ ดอกไม้สวยเหรอลูก มันกินไม่ได้ลูกคุณหันเล่นเลยเอาบัดนี้ มันกินไม่ได้ เอาจ้ะ อ่าอ่าอ่าคุณจ่าก่อนพี่พี่อ่ะ คุณเจ้า จ้าสวยๆยิ้ม เออเอาโอ้ก้มหัวน้ำอ่าอย่าไปกินเด้อลูกอย่าไปกินเด้อหานบ่ทันได้ขาดคำ ไม่ได้ ไม่ได้ลูก ทิ้ง ทิ้งแล้วไปเอามาหัน เอาดูพี่ นี่มามาเอาดู มาเบิ่งดอกอันนี้เร็ว มาเบิ่ง มาเร็วมาเร็ว คู่มือนี่แล่นดงๆเลยได้ เออ ดอกเข็มงามปะ งามปะพออื้อเขาว่า เออ สวยไหม สวยไหมลูก เบิ่งหัวเปียกแล้วผู้สาวหัวเปียกเลย <laughs> สาวหัวเปียกเลย เจ๊ผู้สาวหัวเปียกเจ๊ผู้สาวหัวเปียกผู้สาวหัวเปียก เดี๋ยวเข้ามาหาพ่อพี่ มาหาพ่อเร็ว เดินเข้ามา เดินมาเดินมาหาพ่อพี่ เข้ามา เข้ามานี่ แสนแสนมันแดด แสนแสนมา แสนเด้อ มาหาพ่อนี่เอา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  ย่างเข้าป่าละหันมาออกมา มาพี่ มาได้ โอ้ไปก็เด้อบ๊ายบายไปหาแม่ก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาได้ มาเร็ว ไปกันเด้อ พูดอะ <laughs> ที่แรกว่าเสียวรถอัน ขาไทยมานำครับบัดนี้ ลืมเอามา <laughs> ในย่างเอาเนาะเฉียนดีเนาะ มันยากหรอกครับมา เดินเลยเดินเก่งๆเลยดูหนูเดินสิ ถ้าหนูเดินสิหนูเดินเก่งมากเลยนะทุกคนเยี่ยม ไหนเยี่ยมแบบไหนเยี่ยมเพิ่นนิ้วชี้เพิ่น เพิ่นยังเอานิ้วโป้ขึ้นมาบ่เป็น โนโนแบบไหนโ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 นบ่ได้โนโนสายมือไปไหนไปหาแม่เหรอเจ๊เอ๋แม่เจ๊เอ๋ก่อน เจ๊เอ๋ <laughs> เจ๊เอ๋มามาพี่ มาหาพ่อพี่เฮ้ยเก่งจังเลยหมูเดินเก่งจังเลย <laughs> <laughs> เหนื่อยแล้วเหรอเหงื่อแตกซะแล้วเหนื่อยละเหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยแล้ว โอเคบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายพ่อก่อนหันหน้ามาบ๊ายบายพ่อก่อนไปไหนอะนะแสนดีไปไหนลูก แฉนแฉนไปไหน ไปไหน แดดเด้อ มาแม่ มาเร็ว ไปไหนอ่ะหมูมัน โอ้ยเนาะ เออเพิ่นเพิ่นสิย่างลงไปในพุทธเพิ่น เห็นทางย่างลงไปแล้วพุทธ ไปแล้วทุกคนเบิ่ง <laughs> ย่องย่องย่องเอา เนาะกระป๋อมมาดิเซนที่เบิ่งกระป๋อม เซนที่เบิ่งกระป๋อมเซนที่ กระป๋อมคอแดงเซนที่ เซนที่มาดูกระป๋อมคอแดงขนาดเข้าไปแล้ว ไปใส่โอ้อยากย่างในหญ้าอีกละ หมูอยากย่างในหญ้าลูกมาย่างมาใช่ลูก โอ้โหเดินเก่งมากเลยเนี่ย จะวิ่งแล้วเนี่ยโอ้โห พื้นเอียงด้วยนะเอาเอาเอา เดินเบาๆลูก ขึ้นมาทางนี้ เดินขึ้นมาทางนี้เอามาลุกมาอีกอีกนิดนึง มา เอาจับมือ จับมือพ่อ โอเคไป มานั่งพักก่อน นั่งพักก่อนลูก โอเคนั่งลงเอากินน้ำก่อน กินน้ำก่อนโอเค เยี่ยม โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายชงจูบด้วยค่ะ จูบด้วย ทุจ้าก่อน ทุจ้าเฮ้ย <laughs> ผู้ชายหัวเปียก